สวัสดีครับ สำหรับไลฟ์สดนี้ก็อยู่กันที่ร้านแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรี พิกัดก็อยู่ที่ตลาดมืดหรือตลาดนัดศาลารวมใจชนนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็ กำลัง เริ่มเครื่องติดแล้วนะครับวันนี้ ลูกค้าเริ่ม ทยอยมากันอย่างต่อเนื่องแล้วแต่ที่ร้านบอกว่าจะมืดนิดนึงเนาะ
อะไรดีคะ เลือกเลยนะมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะด้านหน้าอย่างละห้าสิบนะคะไข่แมงดาสตาร์ร้อยหนึ่งนะจ๊ะ หมูยอไข่แดงกุ้งสดหรือสุกจ๊ะ
นี่นะครับ
กุ้งสดเนาะ
ทุกอย่าง
ใส่ปลาร้าไหม
จะสตาร์ทเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนอกจากยำมะม่วงนะครับถ้ายำมะม่วงเนี่ยสามสิบบาท
ด้านหลังสั่งเลยนะคะ
พร้อมขายกี่โมงเอ่ย
สามโมง
สามโมงครึ่งนะครับมา แซบกันได้แล้ว ส่วนวันพฤหัสเสาร์อาทิตย์ที่ร้านจะอยู่หลังเซ็นทรัลนะครับ ใครอยู่หรือไปเดินเที่ยวที่เซ็นทรัลเนี่ย
สั่งได้นะคะ
แวะไปชิมกันได้นะครับ อยู่ ตรง เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ด เซ็นทรัลเนาะ
อ่ากุ้งสดเพิ่มกรอบจ้ะเห็นไหมคะ แยกน้ำหรือยำเลย กุ้งเพิ่มกรอบยำเลยค่ะ สดหรือสุกคะสดหรือสุกคะเลือกเลยนะสดเนาะโอเค เก้าอี้ด้านข้างนั่งรอได้นะจ๊ะรอเรียกคิวสักครู่ค่ะ ว่าไงคะอะไรดีจ๊ะ
จำได้ไหมเนี่ย
จำได้สิสวยขนาดนี้ไม่จำไม่ได้ได้ยังไง
ตาผ่านตลอด
ไม่มีตัวเอง แต่ผู้ชายดองนะตัวเอง สั่งได้นะคะยำแต่ละแน่ ยำแก้วหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะ
นี่นะครับ ที่ร้านนี้ลูกค้าประจำก็เยอะมากนะครับ เขาขายมาหลายปีแล้ว
ดีแล้วของนะคะป้าดูเพิ่มกรอบ ตกกระเพื่อนโยง
ดู ความสวยงามของมะม่วงนะครับโอ้โหซอยแบบ อันนี้ใช้ซอยด้วยมือนะครับสุดยอดจริง แล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะเป็นพริก สองแบบเลยครับ
ค่ะเลือกเลยนะคะปูม้าใส่ฟรีนะตัวเอง
คุณเบญจวรรณสวัสดีครับผม วันนี้ก็ มาไลฟ์ร้านแซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าให้ได้ชมกันนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะมี ไลฟ์สด หลายๆร้านให้ได้ชมกันนะครับ เผื่อ เอฟ ซี เบื่อแห้งแล้วเนาะ ได้สดๆบ้าง นี่นะครับ สูตรพริกขั่วป่นแล้วก็พริกปั่นนะครับ แอดก็ชอบพูดผิดนะบางที
แป๊บนึงนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ด้านหลังเอาอะไรคะเดินมาสั่งเลยนะ
คุณเบญจวรรณบอกวิธีแกะหอยนางรมเหมือนหนูเลยแสดงว่าขายยำเหมือนกัน
อะไร ด้านหลังเอาอะไรคะเลือกเลยนะมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะกุ้งสุกกุ้งสดได้นะ หอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ม้ากลางเนาะปลาร้าไหมคะ
คุณเบญจวรรณขายอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ใส่ไหมใส่ ม้ากลาง
โอ้โหตอนนี้ลูกค้ามารุมเต็มหน้าร้านแล้วครับ นี่นะครับ แซ่บซี๊ดยำมะม่วงปูม้าชลบุรี พิกัดหาง่ายๆนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสนามฟุตบอลเลยนู่นนะครับสนามฟุตบอลของเทศบาลจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ประตูก็จะอยู่ ฝั่งตรงข้ามกันเลย บางวัวเหรอครับ ถ่ายรูปมาส่งให้ผมดูบ้างนะครับถ้า วันไหนมีโอกาสจะแวะไป ถ่ายคลิปบ้างเนาะ
นี้แหละไม่ค่อยมาหากันนะนะจะเจอกัน เป็นไงบ้างเชียงใหม่ สั่งได้นะคะด้านหลังเอาอะไรคะ ค่ะ ปูม้าปลาร้าไม่ปลาร้าแจ้งนะคะมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะ
ปลาร้านะจ๊ะ
ม้าเผ็ดไหมจ๊ะ ข้าวโพดฟรีเหรอ ฟรีค่ะสวยให้ฟรีหมดอ่ะวันเนี้ย
เฮ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊ไม่เอาหอยด้วยเหรอเจ็ดจ้า เออขาดหอย คิวสิบแปดสิบแปด เพิ่มหอยเด้อ
เป็นแยกเป็นครึ่งไปเลยเนาะเอาห้าสิบร้อยหนึ่งจ้า เมื่อกี้เขาเพิ่มมาเป็น จ้าจ้าจ้าเพิ่มหอยแครงร้อย
ดูนะครับ หอยแครงของที่นี่
ไม่ต้องจดค่ะจ่ายตังค์เพิ่มอย่างเดียวเดี๋ยวสักครู่นะคะ พ่อค้าลืมลืม ลืมลูกค้า
<laughs> โอ้โห
คิดถึงกันแล้วใช่ไหม
ลูกค้าไปอยู่เชียงใหม่ กลับมาชลบุรีก็ยังมาแซ่บซีดกันนะครับ
อะไร แม่ค้าใหญ่มากแม่ค้ามันช่วยไม่ไหว ตอนเทมันตอนมายกเทน่ะ
วิธีทำให้หอยขาว คือ
ข้าวใส่อะไร
ต้องใช้ความละเอียดหน่อยเนาะ เพราะมันต้องขัดทีละตัวใช่ไหม หรือว่า อ๋อ ก็ต้องมีเทคนิคหน่อย
ขอสั่งได้นะคะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะ ของตัวเองความหวานเหมือนเดิมนะ ความหวานเหมือนเดิมเนาะ โอเค
ที่ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่สามารถสั่งได้หมดนะครับเอารสไหน ส่วนถ้ารสที่ร้านเนี่ยอย่างที่บอกนะครับจะเปรี้ยวเค็มนำนะ ก็จะเป็นแบบยำแบบสไตล์ไม่หวานนะครับ ส่วนถ้าใครชอบทานหวานสั่งแม่ค้าได้เลย
เออรู้แล้วเดี๋ยว
ของพี่เขาแยกน้ำทั้งหมด
ถูกไงเนี่ย ตอนอะไรอยู่
ห้าถุงเบิ้ลเลยนะวันนี้
เอาเลยครับ
ดูสีสันนะครับ อืม
เอาเป็นกับข้าวเหรอหรือไง
สั่งได้นะคะยำมะม่วงยำปูม้ายำกุ้งสดยำก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงค่ะ
ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศแบบคนลุมๆเนี่ยหลังหกโมงไปนี่บันเทิงแน่นะครับร้านนี้ เมื่อก่อนนี้ช่วงพีคๆนี่ บัตรคิวรันกันไป สองเล่มสามเล่มนะครับ
สั่งได้นะจ๊ะเลือกดูก่อนนะคะเดี๋ยวออกมาเอาได้นะตัวเองสั่งไว้ก่อน คิวยังไม่เยอะมากนะคะสั่งไว้ก่อนได้นะจ๊ะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงมะม่วงข้าวโพดใส่ฟรีนะคะเริ่มต้นสามสิบบาทกันเลย ปูม้าชุดละห้าสิบกุ้งห้าสิบเอายำกุ้งสดค่ะอย่างเดียวเหรอคะแยกน้ำไปไหม กุ้งสดแยกน้ำปลาร้าไหมจ๊ะ เดี๋ยวหนูมาเอานะได้ตัวเองเอาตั๋วไปก่อนกุ้งปลาร้าแยกน้ำค่ะ จ้ารับตั๋วแล้วค่ะเดินเล่นได้เลยจ้า
เราเคยนับไหมว่าพีคสุดๆนี่กี่กี่ร้อยคิวได้ สี่ร้อยคิวนะโอ้โห สี่ร้อยคิวนี่ยำไม่ได้หายใจหายคอเลยนะ <laughs> นี่นะครับ เป็นหนึ่งร้านที่สุดยอดนะครับแล้วก็ ลูกค้าประจำเยอะมาก
เอาไหนครับ
เดี๋ยวพี่เดินตลาดก่อนกระเป๋า
ใครทานอะไรก็ไปสั่งแล้วก็รับ บัตรไว้นะครับกลับมาก็มายื่นบัตร โอ้นี่ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และอยากให้ไปไลฟ์สดร้านไหนให้ได้รับชมกันก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวแอด จะไปไลฟ์ให้ชม อ๋อเจ้าจากเชียงใหม่นี้สั่งห้าถุงเลย น่าจะคิดถึงยำ ไลฟ์สดร้านแซ่บซีดครั้งแรกก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากมาย อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ถึงแม้ทางร้านจะแกะหอยแครง แบบสดๆเลยเนี่ยก็ไม่ช้านะครับ ถือได้ว่าคิวหนึ่งคิวหนึ่งนี่เร็วมาก นี่นะครับ สุดยอด
ขอบคุณค่ะพี่
นี่นะครับ เอฟ ซี ไปอยู่ถึงเชียงใหม่ยังกลับมา โอเคนะครับสำหรับไลฟ์สด ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ
แกงผงลงหรืออย่างละถุง